ไม่มีคนอื่นเลยใช่ไหมไอ้ประเทศนี้เนี่ยต้องเอาไว้ตู้คนเดียวเลยก็คือ
ผมไปขอไปอีกทีมนิดได้ไหมสโลวาเกีย
ได้ อ๋อ
สโลวาเกีย รู้จักมาร์ตินดูรับก้าไหม อ่ะกลับมาสู่ euro 2024 นะครับ
ครับ
ในปีนี้เรียกว่ามีทีมเต็ง ที่แบบเล่นฟอร์มไม่ดีกับทีมที่แบบว่าลองบ่อนแต่กลับกลายเป็นฟอร์มดี
อืม ครับ
นะแล้วทีนี้เราเคลื่อนบทสรุปของ กลุ่มแรกนัดแรกของทุกๆกลุ่ม
นัดแรกของแต่ละกลุ่ม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเขาเอาไล่อับไล่ทีละ
แล้วตามกลุ่มแล้วกัน
กลุ่มเลยอ่ะโอเค
กลุ่ม A ก่อน
ครับกลุ่ม A ก็คือผมว่าก็มาตามนัดนะอย่างเยอรมันก็คือฟอร์มหรูเลยเป็นเจ้าภาพด้วย
ยังไงครับกลุ่ม A ครับ
แล้วก็ชนะอย่างท่วมท้น
5-1
5-1ใช่จริงๆแมตช์นั้นผมมองว่าเยอรมันเขามาดุนะ
อืม
แล้วก็ pattern ของการเข้าทำไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมาก่อนยกตัวอย่างบางจังหวะที่ การแทงแนวลึกมีมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนคาบเยอรมันในยุคเก่าๆมาเลย
ครับ
อย่างเช่นอย่างไคฮาเวิร์ดเนี้ย
อือฮึ
ก็พยายามจะพักบอลพยายามจะเคลื่อนที่ไปในแทงที่แนวแทงแนวลึกได้อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเยอรมันและก็เป็นทีมเต็งอีกทีมหนึ่งที่
ครับ
เข้าป้ายไป
ทีมเต็งในกลุ่ม A เนาะ
ครับผม
ทีนี้ต่อไปกลุ่ม B
กรุ๊ป
กลุ่ม B มี spain โครแอต
บีก็เหนื่อย
italy แอลเบเนียแบบเร็วๆทีมเต็งตอนนี้
ใช่
spain ฟอร์มหรูเหมือนกัน
ฟอร์มหรูเลย 3-0
3-0ชนะโครแอตเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ใช่ จริงๆผมมองว่า แดนกลางอาจจะสู้ไม่ได้แล้วก็จังหวะฉาบฉวยเนี่ย
อืม
ทาง spain ทำให้ดีกว่า
อืม
ยกตัวอย่างอย่างที่ฟาเบลุยส์ที่แทงแนวลึกมาให้โมราต้าหลุดเข้าไปยิงอย่างนี้
ครับ
ก็คือเป็นจังหวะที่ฉาบฉวยแล้ว spain ทำได้
จริงๆพี่ก็มีข้อสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ spain ทำไมเอาโมราต้ามาแต่ก็ทำประตูได้นี่ส่วนโครแอตอาจจะด้วยของ
ครับ อายุอนาไหม
อายุอานามไหมของ ยูก้าโมดริช
ก็คือสามภาษาในแดนกลางเขาไม่ว่าเป็นโบสวิตโควาซิชแล้วก็โมดิชเนี่ยก็เลข3หมดแล้วเนาะ
ครับ อืมอืมอืม
มันทำให้การเคลื่อนเกมเนี่ยโอเคอาจจะพึ่ง3ตัวนี้เยอะเกินไป
ครับ
มันจะทำให้โคแอดอาจจะแบบดูเหนื่อยๆเกมเหนื่อยๆไป
เดี๋ยวค่อยมาเจาะเพราะกลุ่มนี้ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่ม of Death
ใช่
ต่อไปกลุ่ม C ฮะมีสโลวีเนียเดนมาร์กเซอร์เบียแล้วก็อังกฤษ
กรุ๊ป C ครับ โอ้โห
กลุ่มนี้ยังไงฟอร์มอังกฤษที่เป็นทีมขวัญใจมหาชน
ก็โดนด่าไปเยอะ
ยังไง
สำหรับการวาง line up ของเกรดเสาเกต
แต่ก็มานะแต่ก็มา
แต่ก็มา เหนื่อยนิดนึงก็อาศัยลูกที่แบบจูเบลลิงแฮมทำเซอร์ไพรส์หม่งเข้าไปแต่จริงๆลูกนั้นแฮร์รี่เคนก็พยายาม เลี้ยงกินตัวนะเดินไปจังหวะที่มี space แล้วจูเบลลิงแฮมถมเข้ามา
ไอ้จูเบลลิงแฮมที่ตกลงมันเป็นกองหน้าที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อยใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อ้าวกรุ๊ป D ครับ
ปุ๊บดี
holland โปแลนด์ออสเตรียแล้วก็ทีมเต็งอย่างฝรั่งเศส
โอ้โหจมูกหักไปแล้ว
จมูกหักไปประธานตอนนี้ก็ต้องใส่เป็นเหมือนมีนินจาเต่าใช่แต่ว่า
ดินจาเต่าไปเลย <laughs>
ก็มาน้อยแต่ก็มานะ
ใช่ใช่
เอาขอฝรั่งเศสก่อนคือ มาจากการที่ออสเตรียทำเข้าประตูตัวเองเขาเรียกว่าอาจจะยังคลำเป้าไม่เจอเท่าไหร่ไหม
ครับ แต่จริงๆออสเตรียเขาก็เขาเรียกว่าอะไรการวางหมากดีนะรับรังดิกใช่ไหม
อืม ใช่
อ่าอ่าอ่า
จานรับแกก็วางหมากดีสู้ได้ระบบ
ครับ
ตัวผู้เล่นคุณภาพอาจจะสู้ฝรั่งเศสไม่ได้ฮะแต่ว่าคุณภาพของแท็กติกถือว่าจานรับหรือภาษาผมเรียกลุงลัง
อืม เอาลุงลังลุงลังมันแล้วไปหมดเลยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ลุงลัง ใช่เละไปหมดเลยปะ ลุงลังแกก็วางแผนมาดีก็แล้ว holland ล่ะครับ holland เนี่ยมันยังไงมันเกือบจะไม่มาเหมือนกันนะ
หนีตายเหมือนกันนะ
นะ
คือเสมออยู่นานแล้วก็จริงๆเนี่ยด้วยระบบของที่วางหมากไว้ก็จะมีเมมฟิสเดปายกับโคดี้กัปโปเป็นตัวทะลวงใช่ไหม
อืม อืม ครับ
แต่ไม่สามารถ ทำอะไรได้
ใช้โอกาสเปลืองไปไหม
นิดนึงนิดนึง
นะเลยสุดท้ายจะต้องเปลี่ยน
ใช่ วอลเวกฮอต
เสาโทรเลขลงมาเลยคือ
เสาโทรเลขใช่ อ่ะพอลงมาแล้วเป็นมิติมีมิติมากขึ้น
อุ้ยลงมาแป๊บเดียวนะไม่ถึง 2 นาทีถือว่าจะบุกไวในกรอบเขตโทษทำประตูเลย
ยิงได้เลย อืม ครับผม อืม
ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดไปได้สำหรับโรนัลด์คูมัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับเอ้ากรุ๊ปต่อไปกรุ๊ป
ครับ
E มีเบลเยียม
อืม
เบลเยียมสโลวาเกีย
อ่ะ
โรมาเนียแล้วก็ยูเครนกรุ๊ปนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะเบลเยียมยังไม่มา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นครับกับเบลเยียม
ก็แปลกๆนะคือเบลเยียมเนี่ยเป็นทีมที่ว่า golden gen ของเขาเหมือนกันนะในยุคที่ก็ขับคาบเกี่ยวแต่ว่าเขาส่งกองหน้าโรเมลูกากูลงสนาม อ่ะ
ไม่มีคนอื่นเลยใช่ไหมไอ้ประเทศนี้เนี่ยต้องเอาไว้ตู้คนเดียวเลย
ฟอร์มก็คงดีแหละในทีมชาติก่อนหน้านั้นก็ซัดได้เยอะไงเขาก็เลยให้ไว้วางใจให้ลงต่อเนื่องแต่กลับกลายว่าพอถึงแมตช์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์จริงแล้วปุ๊บเนี่ยไม่สามารถทำได้
อ๋อ อื ม ครับแต่ทีมที่มาเนี่ยกลับกลายเป็นโรมาเนียนะ
อืม โอ้โห
ทั้งที่ยูเครนเนี่ยก็มีสตาร์ดังๆเหมือนกันแต่ว่ากลับกลายเป็นโรมาเนียที่เอาชนะไปได้ถึง3-0 เลย
ใช่ใช่ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากถือว่าเซอร์ไพรส์มาก
กองหลังจากสเปอร์ใช่ไหม
ใช่
ราดู
แกรูชิน
รา
อ่า
ดูซิน
ใช่ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าที่ว่าสกัดได้แล้วแบบเฮอะสกัดได้แล้วแบบ
เออ เออ
แบบ
สะใจสะใจไปกับเพื่อนนึกไอ้นั่นนึกว่าจะมาตบกูซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาเรียกว่า passion แบบสกัดได้ก็ ตลอดเลยเหมือนกับ passion ในเกมรับ
<laughs> passion มันเยอะ passion มันเยอะอ่ะกลุ่มต่อไป
กลุ่มต่อไปกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม F
ครับ
ก็จะมีขอเรียกชื่อปัจจุบันแล้วกันนะมีทูเคียจอร์เจียโปรตุเกสแล้วก็เช็กเกีย
อืม โอเคทีนี้พอมาพูดถึงโปรตุเกสก็เหนื่อยเหมือนกัน
แต่ก็มา
แต่ก็มา
คือเอาเป็นว่าเมื่อคืนนี่คือเช็กเกียยิง 2ลูกแต่แพ้
อืม ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็น8ทีมสำหรับโปรตุเกสแล้วก็ตุรกี
ตุรกีก็โอ้โหยิงจอร์เจียมันทีมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทีมรองนิดนึงเพิ่งมา
แต่ทีมรอง แต่ว่าเล่นได้สู้ได้ดีนะสนุกเลยสนุกเลยก็เป็น8ทีมที่ตอนนี้มีโอกาสเข้ารอบสูงใช่ไหม
ครับ ครับ อืม ทีนี้เรามาสรุปหน่อยไหมว่าทีมที่เต็งแล้วสามารถทำได้มีทีมอะไรบ้าง
ไล่กรุ๊ปเลย
ครับผม
กรุ๊ป A คือ
เยอรมัน
germany
ครับผม
กรุ๊ป B
spain
spain
italy ไหม
italy ด้วย
แต่จริงๆกรุ๊ป B เนี่ยก็อยากจะพูดลงไปลึกอีกนิดนึงก็คือว่า
ครับ
จริงๆมันเป็น Group of Death ถูกไหม
อ่ะ ไหนๆเจาะเลย
แต่ว่า Group of Death ในที่นี้เนี่ยทีมอย่างแอลเบเนียเนี่ยผมว่าเขายิง italy ได้นาทีที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ทำเกมรุกได้ดีนะผมมองว่า italy เหนื่อยนะ
26 วินาที
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าเป็นการดักเขาเรียกว่าอะไรดักเกมของ italy เกมรับเลยถือว่าเจาะเกมรับได้สวยงามเลยถือว่าเป็นสถิติของยูโรด้วย
ครับ อ่า ใช่ครับใช่
เพราะว่าทำประตูได้เร็วที่สุดในยูโรและ
จริงๆถ้ามองสามเส้าเนี่ยระหว่าง italy
ครับ
แล้วก็ใครนะอีกทีมนึงนะ
italy โครเอเชีย spain
italy โครเอเชีย spain สามทีมเนี่ยจานว่าใครเข้าโครเอเชียมีสิทธิ์พลิกก้ลับมาได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวโครเอเชียต้องไปเจอแอลเบเนียไง
โอ ถึง ผมว่าถึงตรงนี้เนี่ยโครเอเชียจะต้อง
อืม
เก็บ3แต้มให้ได้กับแอลเบเนียนะถึงจะมีโอกาสเข้ารอบได้ผมเชื่อว่ายังอาจจะเป็นทีมอันดับ3ที่ดีที่สุดอยู่ที่จะมีโอกาสเข้ารอบครับ
ครับผม อ่ะ อืม อืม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 
ยังพอไปได้ยังพอไปได้ ส่วน spain ผมคิดว่าค่อนข้างลอยลำ
ถูก
italy น่าจะเอาตัวรอดได้
เขาจะกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วในกลุ่มแบ่งกลุ่มเนี่ย
ใช่
แต่พอไปถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ยเดี๋ยวดู italy
ครับ
ใช่ไหม
ครับอ่ะ
อ่ะมากลุ่มสี่
กลุ่ม C แน่นอนแหละมันก็ต้อง อังกฤษ
ใช่ครับแต่อังกฤษก็มีคนด่าเยอะนะ
อืม
ไอ้อย่างที่บอกในต้นคลิปว่าทำไมเกเรตเซาเกตถึงเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์ลงมาแทนเป็นสามประสานถูกไหมแทนที่โอเคเข้าใจว่าทิปเปียเล่นแบ็กซ้ายได้แต่ว่าการเติมเกมรุกอ่ะมันทำได้ไม่ดี
สี่ละ ครับ ครับ
เท่าที่เหมือนที่เล่นแบ็กขวา
อืม
เขาก็มีหลายกระแสที่บอกมาว่าเฮ้ยจริงๆมันควรจะเล่นให้เทรนต์ไปเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่า invert เข้ามาไหมและไคลวอลเกอร์เล่นหลังสาม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอังกฤษก็เขาเซาเกตเขาวางหมากมาอย่างนี้ก็ต้องให้เครดิตโค้ชไปแต่ว่าก็มีเกมคีย์บอร์ดแบบว่ามาแซะเยอะไง
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเซาเกตไม่ได้เรียนไง
อืม อืม
ระบบ Total Football ไง
อุ้ยเอาอีกแล้ว
อย่าลืมใครยังไม่ได้ไปศึกษาอย่าลืมไปดู ระบบ Total Football ก่อน
ทีเนี้ยผมกำลังมองว่า
อืม
combination ที่ทุกๆคนอ่ะอยากเห็นก็จะมีคอบี้ไมนู
ครับ
ดีแคนไลท์และจูดเบลลิงแฮมเล่น3ตัว
อ่ะ โอ้นี่ในฝันเลยนะในฝันเลย
คู่กลาง ใช่แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเซาเกตเขาจะปล่อยลงมาไหม
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เนาะ
ครับ
รวมถึง การเล่นปีกสองข้างอย่างยกตัวอย่างอย่างแมตช์ที่ผ่านมาอย่างฟิลโฟเดนเงียบนะ
อ่ะใช่ก็จะไปโดดเด่นทางด้านของบุคโยซาก้าซะมากกว่า
ใช่ครับใช่
นะ
ก็ใครๆก็หลายคนก็อยากเห็นการมาของแอนโทนีกอร์ดอนใครๆก็หลายคนก็อยากเห็น การมาของแอนโทนีกอร์ดอนซึ่งติดทีมชาตินัดแรก
เอ๊ะกอร์ดอนนี่มันจากทีมไหนนะฮะ
เหมือนกัน นิวคาสเซิล
เหรอนี่
มันก็ต้องได้
มัน
ลงบ้างในวานัดนึงแหละ
พูดถึงไม่ได้เลยนะ
นิดหนึ่ง
อืม อืมอืมอืมเอากรุ๊ปดี
ครับผม
ก็แน่นอนแหละฝรั่งเศส holland เขาก็ถือว่ายังมาตามนัดอยู่
อืม
เพราะเก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จ
ใช่
ก็จะเป็น6ทีมแล้วตอนนี้
ครับผม
แม้ว่าฝรั่งเศสตอนนี้อาจจะสภาพทีมตอนนี้ก็คือประธานเป้อาจจะ
นิดหน่อย
เขาเรียกว่าการปะทะมันอาจจะต้องมีการป้องกันหน่อยแต่เขาก็เต็มร้อยแหละ
แต่จริงๆกองหน้าเขามีเยอะแหละกองหน้าเขาเยอะมากแล้วฝรั่งเศสที่ทุกกระบวนท่ามาได้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นลูกครอสลูกแทงทะลุช่องเขามีเยอะ
อืม เอ๊ะแมตช์ที่แล้วมันแข่งบอลหรือแข่งมวยอะมันเลือดเยอะเหลือเกินน่ะ
ลูกแบก <laughs> มันเป็นธรรมดาที่ทีมรับเขาก็ต้องมาตัดเกมแรงๆเพื่อให้หยุดเกมรุกได้ใช่ไหมมันก็ต้อง
กรีซมันก็เลือดนะ อืมแล้ว holland ก็ถือว่าใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงโรนัลด์คูมันก็ต้องปรับหน่อย
นิดนึง ต้องปรับผมมองว่าในแผงรุกของ holland เนี่ยนอกจากวอลเวกซองและตัวเปลี่ยนเกมนะ
ครับ
ก็มีอีกเยอะนะแต่แค่ว่าเขาจะส่ง
ครับ
ตัวไหนมาครูใหม่ก็ต้องเลือกแหละ
ครับ แต่พี่เชื่อว่าทีมที่น่าจับตาสำหรับพี่อีกทีมหนึ่งนะในกลุ่มดีเนี่ย
ครับ
พี่ยังมองทีมของลุงลังนะ
เหรอ
ออสเตรียนะสู้ได้ระบบนะ
อืม
จริงๆถ้าไม่หม่งเข้าประตูตัวเองเนี่ยโอกาสเสมอฝรั่งเศสถึงชนะก็ยังมีนะครับ
อืมอืมอืม
ก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับออสเตรียนะพี่ว่ายังมีโอกาสที่จะเข้าได้นะ
ครับ ยังเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
list มา
อ่ะกลุ่ม E
ครับ
เบลเยียมยังมีโอกาสไหม
จริงๆเบลเยียมเนี่ยตามหน้าเสือไม่ต้องได้ทุกแมตช์เรียกว่า9แต้ม9แต้มเต็มดีกว่า
ต้องได้
แต่ว่าพอพลาดนัดนี้ปุ๊บแบบ2นัดที่เหลือเขากดดันนะ
กดดันนะ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเขาต้องเอาไว้ได้นัดหน้าแล้วอย่างทีมที่จะเจอเนี่ยต่อไปเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเล่นเล็บรับลึกให้เบลเยียมแบบบุกจนท้อแล้วก็สวนกลับ
ครับ
ถูกไหม
ก็ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเพื่อการันตีเขารอบถือว่าเขาเรียกว่าอะไร ฟอร์มในรอบคัดเลือกหรูเลย
ครับ
อยู่กรุ๊ปเดียวกับออสเตรียนี่แหละแล้วเขาก็ไม่แพ้ใครเลยแต่ว่าพอมารอบนี้กลับกลายเป็นเนี่ย
อืม อืม
โดนไป โดนสโลวาเกียไปนะครับ 0-1 อ่ะสุดท้ายก็คือพี่ใหญ่แหละสตาร์ครับทีมเลย
ใช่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  โปรตุเกส
โปรตุเกสฝอยทอง
โปรตุเกสจริงๆก็ผมมองว่าเขาน่าจะเข้าป้ายได้เพราะว่าดูจากฟอร์ม
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยทดแทนกันได้
ครับ
พอสมควรและกลุ่มนี้ไม่ได้แข่งมาก
ครับ
น่าจะผ่านได้
ก็คิดว่าน่าจะเข้าป้ายเป็นที่หนึ่งของกลุ่มได้
ใช่
อย่างไม่ยากเย็นแหละนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาทีนี้พี่อยากจะขออีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ละกันก็คือเป็นทีมรองที่เล่นดี
ทีมรองที่เป็นดี
แต่ว่ายังมีแล้วก็มีโอกาสเข้ารอบสูงด้วยพี่ขอเริ่มอนุญาตเริ่มที่โรมาเนียหน่อย
อ่ะ ได้โรมาเนีย
ทำไมมันถึงชนะถึง3ได้ล่ะวันนั้น
ได้ ผมว่าเขาน่าจะเอาด้วยยูเครน
ครับ
ที่ไม่เจอ เขาใช้ระบบเขาเรียกว่าอะไรตัวซูเปอร์สตาร์เยอะใช่ไหมอย่างชินเชนโก้ก็อยู่เล่นแบ็กซ้าย
ครับ ครับ ครับครับ
คือหลายๆตัวเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกนะแต่ผมมองว่าส่วนผสมพอเวลาเจอบุกเยอะๆ
ครับ ครับ
พยายามทำให้ได้แต่เหมือนกันว่าทำไม่ได้อย่างมูดิตเงี้ยก็พยายามตะแบงตะแบงเข้าไปแต่แม่งทำไม่ได้
ครับ
อืม
ทีนี้
แล้วมันกลายว่าพอโรมาเนียโป้งเดียวโป้งเดียวโป้งเดียวหายหมดเลย
ทีมรองนี่ก็เล่นดีเหมือนกันถือว่าเป็นรองเล่นดี
เออเออ
อีกทีมนึง
ครับ
นะครับทีมรองที่เล่นดีทีมนึงก็คือ ตุรกี
เออทูเกเล่นดี
เมื่อคืนอย่างว่าแหละอาจจะยังเจอแค่ทีมรองหน่อยอย่างจอร์เจีย
ก็ต้องลองดูว่านัดต่อไปที่จะเจอเนี่ยเขาเจอของแข็งขึ้นเนี่ย
นะ ครับ
จะไหวไหมใช่ไหม
ครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือ
ผมไปขอไปอีกทีมนิดได้ไหม
ได้
สโลวาเกีย
อ๋อ
สโลวาเกีย รู้จักมาร์ตินดูรับก้าไหม
อุ้ย อีกแล้ว
เออนิดนึงนิดนึง
เอ้นี่มันทีมไหนครับเนี่ย
ผมว่ามาร์ตินดูรับก้าเนี่ยพอเล่นบอลโลกอ่ะทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอ่ะแม่งเฉิดฉายว่ะ
อืม
คือผมมองว่าเขาแม่งมีความนิ่งแล้วก็ลูก shot stopper เขาทำได้ดีนะ
ครับ
เออมันทำให้แมตช์ที่ผ่านมาชนะไง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นที่3ที่ดีที่สุดแต่ผมว่าก็ต้องไม่ประมาท
แล้วเขาก็มีกองกลางตัวขับเคลื่อนอย่างสตานิสลาฟโลบอตกาด้วย
อืม อ่าครับผม
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกลับตัวห้องเครื่องของสโลวาเกียน่าสนใจทีเดียว
ครับ อ่ะ
ประเด็นสุดท้ายครับก่อนจะจบใน
อ่ะ
EP นี้ก็คือทีมรองที่เล่นดีแต่ยัง 50-50 ว่าจะเข้ารอบหรือไม่
อืม
ออสเตรียกับจอร์เจีย ออสเตรียก็เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วพี่ยังคิดว่าน่าจะเข้านะด้วยระบบของลุงรังราฟนิกแต่จอร์เจียเนี่ยเมื่อคืนนะครับได้ดูโอ้โหเล่นสู้มากเลย
อ่ะ อืม ใช่ใช่
เล่นโคตรสู้เลย
มันก็คงต้องเรียกว่าวิ่งสู้ฟัดแหละเพราะว่ามันทีมสภาพมันไม่ได้ดีไงแต่มันก็ต้องใช้กำลังสู้
เลย ไอ้ลูกสุดท้ายที่เสียเนี่ยคือแพ้เท่าไหร่ก็แพ้เท่ากันนะโกก็ดันขึ้นมาสุดท้ายก็โดนสวนไปโล่งๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องยอมเล่นเพราะเพย์ก็ต้องยอมไป
ก่อนจะจบ EP นี้
อืม
เสื้อสวยนะ
ก็นี่ก็เหมือนเดิมอาจารย์ยืมเข้ามาเหมือนกัน
อ้าวเสื้อยืมใครมา
<laughs> ยืมพี่
เหรอ
เมื่อไหร่จะซื้อ
โอ้ยเมื่อไหร่จะซื้อด้วยนะเสื้อยืมพี่แล้วไมโครโฟนนี่ยืมใครมา
โอ้ ยืมพี่เหมือนกันนะอ๋อ
อ๋อเหรอฮะแล้วนาฬิกา
ยังไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อไม่ได้ใส่อ๋อ
ครับโอเคก็สาระ False9 ก็มีแค่นี้นะถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไม่พลาดสาระดีๆวันนี้สวัสดีครับ